ร้านลับใจกลางอโศก โอ้โหใครพลาดร้านนี้น่าเสียใจกับการครั้งหนึ่งเกิดมาอยู่ประเทศไทยแล้วไม่ได้กินอ่ะ บอกเลยว่า อันนี้เป็นร้านแบบขนมต้มที่คุณแม็กกินแล้วชอบเลยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไปอยู่ที่ไหนมา ประเด็นคือว่า เจ้าของร้านนะต้องบอกก่อนว่า เป็นคนแม่กลอง อันนี้ถาม story เขามาแล้วนะถึงรู้ว่าแบบเฮ้ย ทำไมถึงทำได้อร่อยคือหนึ่งเป็นคนแม่กลองสองคือ เขามีความชัดเจนมากเลยในการที่ ขายขนมไม่ต้อง10 อย่าง 100 อย่างนะ อันเนี้ยหนึ่งอย่างที่กินแล้วรู้สึกว่า ขายดีเลย เดี๋ยวเข้ามาดูเลยเดี๋ยวพาเข้ามาดู อันนี้คือขนมต้มโบราณ ที่หาอร่อยยากตอนนี้แทบจะไม่เจอแล้ว นี่น้องเขาทำเดี๋ยวเห็นหน้าคนทำหน่อยเห็นหน้าคนทำหน่อย <laughs> สองคนน่ารักมากเลยอ่ะชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อนุ่นค่ะ
โอ้ชื่อนุ่น แล้วน้องผู้หญิง
แนทค่ะ
ชื่อแนทน้องนุ่นกับน้องแนทนี่นะ ขายมากี่ปีแล้ว ทำมากี่ปีแล้วที่บ้านเลยเอาไหนที่บ้านเลย
ถ้าที่บ้านจะเป็นเหมือนรุ่นยายทวดเขาขายแล้วพอมาเป็นรุ่นเหมือนแม่รุ่นยายเขาไม่ได้ขายแล้วหนูก็มาต่อเอาสูตรมาจากป้าอีกที
ยายทวด อ๋อ อ่าฮะ
ก็คือหมายถึงว่า
สามรุ่นว่างั้น
ใช่ตอนแรกหนูว่าทำแผงอยู่แล้วก็ ออกมาแบบ แล้วแบบจะไปทำอะไรดีนะอย่างเงี้ยแล้วพอดีที่บ้าน
โอเค
ก็เลย ป้าก็เลยให้สูตรมาลองขาย
เออเจ๋งมากเลย
แต่ขายหนูขายตัวหนูเองอะขายมาประมาณ8 ปีแล้วค่ะ
8 ปีเฮ้ย น้องขายมา8 ปีอยากรู้แค่สองอย่างเพราะว่าสิ่งที่โดนใจคุณแม็กมากที่สุดเลยคือแป้งกินกับมะพร้าว ประเด็นคือ มะพร้าวจากที่ไหน
มะพร้าวของหนูอ่ะอันนี้จะเอาอยู่ที่ตลาดแถวบ้านแต่มะพร้าวอันนี้มันจะไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอมของแม่กลองมันเป็นบอกตรงเลยว่าคือมันคือมะพร้าวของทางใต้ทางนั่น
อ่ะ อ่าฮะ
แต่คือทีเนี้ยตัวไส้น้ำตาลมะพร้าวที่หนูใช้อ่ะมันเป็นของแม่
น้ำตาลมะพร้าวโอเค
เพราะว่าเวลาใช้ก็คือจะเอาไอ้ที่ส่งมาให้จากที่บ้านเพราะว่าเคยใช้ของที่กรุงเทพแล้วตรงร้านอ่ะมันไม่ได้
เข้าใจประเด็นคือมะพร้าวสดอ่ะมันต้องซื้อที่นี่อยู่แล้วคุณมันจะมาจากแม่กลองไปได้มันโม้สิ่งที่ให้ความสำคัญก็คือว่าตัวน้ำตาลมะพร้าวต้องมาจากแม่กลอง อันนี้เขาก็
อันนี้ขนมไทยหัวโบราณ
โอเค ตามมาได้แล้วมันเขามีสองแบบนะมีเป็นข้าวเหนียวธรรมดากับข้าวเหนียวดำ
ใส่ ข้าวเหนียวดำ
เอออร่อยจริงแล้ว สุดท้ายนะความเจ็บปวดของคนขายขนมไทยนะจะบอกเตือนทุกคนไว้เลยว่า อันนี้นะของก็ขนมาจากแม่กลองคุณเขาไม่ได้ขนส่งมาฟรี ประเด็นสองคือสูตร3 รุ่นแล้วตั้งนับเป็นอาจจะเราเฉียด100 ปีแล้วมั้งรุ่นคุณยายทวดประเด็นก่อนตรงนี้แล้วมันอร่อยจริงๆไงบอกตรงหมดเป๊ะทุกอย่างไม่หลอกไม่ลวงร้านนี้บอกได้เลยว่าชื่อแต่ประเด็นคือว่า เขาขายเนี่ยนะ กล่องละ35 บาทแพงกว่านี้ลูกค้าบอกเลย ถามว่าเฮ้ย ของดีที่ให้ค่าจากการเลือกตั้งแต่น้ำตาลมะพร้าวแป้ง ทำสดๆยืนหมุนยืนปั้นอยู่เนี่ย
มันลดราคาเท่าเดิมเลยพี่เมฆ
ทำกันอยู่สดๆวันต่อวันเนี่ยถามหน่อยจริงๆว่ามันแพงอะไรกับ35 บาทแล้วเดี๋ยวจะสอนให้นะ ให้น้องด้วยคำหนึ่งที่ครูแม็กถามน้องบอกว่าอยากขายแพงกว่านี้ไหม ทำไมคนกินขนมในห้างอ่ะ กล่องละ100เนี่ย พารากอนนะเล็กกว่านี้ไม่สดเท่านี้กล่องละ100บอกว่าไม่แพง ประเด็นคืออะไรคือคำว่าไม่แพง และบอกตรงนี้แพง3อย่างที่จะให้ทำโลโก้
ปกติกี่โลโก้
อันนี้สำคัญอันที่หนึ่งคือโลโก้ชื่อแบรนด์ร้านมันจะทำให้หนูมียอดขายมากขึ้นจากการโทรศัพท์หรือออนไลน์ค่ะอันที่สองคือถ้าอยากแพงกว่านี้โดยไร้ข้อสงสัย packaging พี่บอกเลยเรื่องกล่อง ถ้าน้องเปลี่ยนเป็นแค่กล่องกระดาษ มันแพงขึ้นเลย70ขายได้การันตี ถ้าพี่เล่าเรื่องให้ด้วยน้องได้เป็นร้อยและอันที่สามคือน้องพูดไปเลยว่าน้องมี story อะไร story จะทำให้น้องขายแพงได้โดยที่เขาไม่สงสัยว่าทำไมต้องแพง เพราะชีวิตคนเราไม่มีต้นทุน เข้าใจปะเรามีสูตรเรามีต้นทุน อันนี้สามข้อหลักๆคือหนึ่งคือโลโก้แบรนด์ชื่อร้านที่ติดต่อกินแล้วติดใจโทรที่ไหนอ่ะสองคือเรื่องของ packaging จะทำให้ราคาสูงขึ้นทันที และสามคือ story ของเราว่าเราให้ค่ากับวัตถุดิบยังไง เรื่องของสูตรเรื่องของกี่ยุคของเรา มันจะทำให้หนูราคาแพงขึ้น เพราะฉะนั้นฝากไว้ประมาณนี้แล้วร้านนี่อานินขนมไทยหัวโบราณนะมาตามได้ใจกลาง อโศกเขามีเพจนะไปตามชื่อนี้ได้เลยนะแล้วยังไงก็ติดตามอันนี้เป็น mission ใหม่ mission ใหม่ที่จะทำให้เรียนรู้กับยังมีคนที่ทำของดีๆแต่คนประเมินค่าราคาน้อยอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเติบโตไปด้วยกันกับครูแม็กเลยเดี๋ยวจะพาให้รวยขึ้นแน่นอนเลยจากการทำออนไลน์เข้าใจปะเพราะฉะนั้นนะยังไงเดี๋ยวลองติดตาม EP ต่อไปนี่ EP ที่1นะมา support น้องนุ่นน้องแนท แล้วเดี๋ยวเราเจอกันสำหรับวันนี้ไปก่อน